อีไอเกมมึงได้เป็นฉลามเหรอ
<laughs> ในที่สุดกูก็ได้เป็น
ดีใจด้วยไอ้เหี้ย กูจะตุ๋ยตูดมึงไอ้แสบ
เฮ้ยทำได้มา
ถ้าทำได้นะ
ทำได้ก็มาเลย <laughs> ได้เวลาเอาคืนไอ้พวกเชียร์พวกนี้
อืม อี ได้เวลาเอาคืนนะครับจังหวะนี้
ไอ้ฉลาม
เกมมันใช้ฉลามหัวค้อนอ่ะแล้วมันก็เร็วแล้วกูจะฆ่ามันได้ยัง
ก็มีแค่ตัวเดียวอ่ะ ไอ้ฉลามผีสองร้อยอ่ะน่าซื้อยังเว้ย
โอ้อย่าเลยอย่ามัน
อุ้ย control control
มันกระจอกเกินไปกูจะเจอไอ้เจมแล้ว
เฮ้ยเรือไอ้ดักแมน
อืม
นี่ <laughs> มันยังไม่ได้ได้อยู่
เรือลำใหญ่เนี่ยมันเลยยังเล่นได้ ตามเจ้าเรือลำใหญ่นั่นไป
ไอ้กูตามอยู่ เหี้ยมันก็ไปด้วย ยังไม่โย
เจมนะ
ไอ้สองคนนะ
หายไปไหนแล้ววะอ๋อไอ้เจมอยู่นั่นไงไอ้เหี้ย
<laughs> กำลังฆ่าคนอยู่ ไม่น่าฆ่าได้มั้งเว้ย
ก็อยู่ตรงนั้นแหละไอ้เหี้ย
ได้แล้ว
อืม แถวนี้มีเรือไม้อยู่
เรือเรือลำใหญ่มันโคตรไวเลย เอาละทุกคนนะ อืม
อืม อะไรจะฟาดตรงนั้นวะน่ะ
กูกำลัง ปักเรือ ใครว่ายน้ำอยู่นั้นมันอะ
ไม่ใช่กูแน่
เฮ้ยอยู่ตอนอืม
คอนจะตายห่าแล้ว
เรือเป็ดอืมอ่ะ
อี อีอีอี ไอ้เจมไอ้เหี้ย ไปแล้ว
ไอ้ซันไม่ไม่เกี่ยวข้าได้เลย โอ้ยมาก
แย่ไว้เจมไม่คิดจะฆ่ากูไว้เหี้ยดูดิดู
โอ้ยกินนี่นี่เหรอซันขอร้อง
ก็กินไปสิไม่ห้าม
ไอ้เหี้ย
อะไรเหี้ย
ขนาดนี้เลยเหรออยู่ไหนกันหมดวะ
อยู่ตรงนั้นแหละเหี้ยอยู่ตรงที่มึงหานั่นแหละ ภาษาเหี้ยอะไรวะกูฟังไม่รู้ไอ้เหี้ย เรือไม้ เหลือเรือกูเหลือเรือกูลำหนึ่งอ่ะที่วิ่งอยู่
ตีได้แล้วโอเค
นี่เว้ยไอ้ตรงซากเรือเป็ดที่มึงไอ้น่ะ มันมีอยู่มีคนอยู่สองคนเลย
เห็นแล้ว เห็นแล้วนะ อันยังไอโอ
แดกแม่งเนี่ย นำเรือตายหนึ่งยังเหลืออีกยัง
อีก อีกคนหนึ่งคนหนึ่งอยู่ไหนวะอีกคนหนึ่ง
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำนั่นแหละ
นี่ใครวะเหลือสามคน
เอ็ม ตรงนี้มีเรือสีขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีคนหนึ่ง เอ
แดกแม่ง เรือสีขาวไอ้เจมส์
อยู่ไหนวะโอเคเห็นแล้ว
นั่นแหละเรือสีขาว
เฮ้ยกูมาแล้วมาจุราช
แล้วมึงตามกูมาทำไมวะน่ะ
เอานี่มึงเหรอเลือดสีขาวอยู่
เอออยู่โน่นข้างหลัง
เดี๋ยวแล้วโอ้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 
เอามาไปตายดักได้เหี้ยตายห่า
เหลือมึงแล้วไอ้สันมา
เจมส์
กับมึงเอง
กูจะยิงหน้ามึง
โอ้ยโอ้ยมันเกิดเจ็บมากเจ็บเหลือเกิน ตามได้
เหี้ยวิ่งเข้าป่าไอ้เจมส์ เอ้ยไอ้เจมส์ลากกูไปไหนไอ้เจมส์
มึงก็ป่ากูอ่ะ
เหี้ย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
โผล่หน้ามาใต้เจมส์
จะตายแล้วนี่กินยูนิคอร์นก็ได้ไอ้สันอยู่ไหนจะกินดูเก
ที่แย่ว่ะไอ้เจมส์มันจะฆ่ากูไอ้เหี้ย
คอนเทนต์ไงสัน
เฮ้ยเจมส์มา
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่
เวลาหมดไอ้เวรนี่
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
ยังไม่ทันได้ฆ่าไอ้เจมส์เลย
ก็เอาไปได้ก็เอาไปได้เยอะอยู่อะ
ที่แย่ว่ะไอ้เหี้ย
เอาไปได้เยอะอยู่นะ
กูยังไม่ได้ฆ่าไอ้เจมส์เลยทำไมกัน
ไม่ทำการแล้วแหละได้เป็นสตรีนึง จริงๆก็เกือบฆ่าได้นะเมื่อกี้กูพุ่งเข้ามามึงน่าจะยิงไปเลย
เหี้ยเรือกูพังเหี้ยเรือแม่งลากเรือกูไปด้วยไอ้เหี้ยแล้วเรือกูก็พังเอาอีกแล้วไอ้สัตว์ฉลามติดเชื้ออีกแล้วไอ้เวรนี่
เนี่ยดูดิจริงๆงานที่จะลุ่งหรือจะล่วง
จะล่วงกูจะล่วง
กูว่ามันต้องมีคน ได้มาแล้ว
จะเป็นก็ยังไม่เป็นเลยเยอะ
วายซันมันเป็นโมซอดีกว่านะเพื่อน
เอาเดี๋ยวกูจะกูจะฆ่าแม่งทั้งหมดเลยเยอะ
มาเป็นโมซอโซกันดีกว่า
เหี้ยขนาดนี้ไงเหมือนที่กูบอกขนาดหนึ่งเซนยังได้เป็น
ไอ้เหี้ยในที่สุดกูก็ได้เป็น
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไอ้เหี้ย
สี่เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้สี่เปอร์เซ็นต์
เออขนาดสี่เปอร์เซ็นต์ยังได้เป็นเดี๋ยวเจอกูหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังได้เป็นนี่เหี้ย
มาเป็นฉลามด้วยกันดีกว่านะทุกคน
เจมส์ อยู่ไหนวะเจมส์
ไอ้ฉลาม ฉลามผีลดราคาซื้อแป๊บ
มันกระจอกมันจะซื้อทำไมวะ
ซื้อ
เจมส์
แต่ยังไม่ฉลามหัวค้อนอยู่ดีออกมา
เจมส์ เจมส์กูอยู่นี่เจมส์
อยู่ดีอยู่ไหนอย่าเพื่อนนี่นี่
อ้าวนี่ไง กัดยังกัดไม่โดนเลยอะไรของมึงเนี่ย
เอา ไหนวะ นี
ไอ้เจ่มส์เฮ้ยเหี้ย
ตีโมซอ เย็ดไปยังใหญ่
มาแล้วมาแล้วพวกมึงตาย
ตีโมซอโมซอเพื่อนรักตัวยังใหญ่เลย
นี่ตรงนั้นมีคนนึง
งั้นๆนะ มาแล้
งั้นงั้นแงนเฮือตายเรียบร้อย
วมาแล้ ว นี่ double kill
triple kill เหี้ย
อ้าว
เอ๊ะ วัดเถอะเอ้ยมันมีคนโกงไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
แถวนี้มีคน hack ด้วยเจมส์ มัน hack คิวมันกดคิวฉลามไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียนี่
กดออกแม่งไอ้เหี้ย
โอ้ หมดอารมณ์
เจอแฮกต้องกดออกไอ้เวร
หมดอารมณ์